สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ราคาทองวันนี้ 7 ตุลาคม 68 ราคาทองวันนี้ 7 ตุลาคม 2568 โดยสมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองครั้งที่ 1 เปิดตลาด เมื่อเวลา 9:07 น.ปรับตัวเพิ่มขึ้นพรวดเดียว 450 บาท สู่บริเวณ 60,950 บาท หลังจากเมื่อวานจันทร์ผันผวนหนัก 24 ครั้ง รวมปรับตัวเพิ่มขึ้น 1,050 บาท แตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่ของทองคำในประเทศ ในครั้งที่ 23 บริเวณ 65,050 บาท ราคาซื้อขายทองคำในประเทศชนิด 96.5% วันอังคารที่ 7 ตุลาคม 2568 ประกาศครั้งที่ 1 ทองรูปพรรณขายออกบาทละ 61,750 ฐานภาษีบาทละ 59,639.44 ทองแท่งขายออกบาทละ 60,950 รับซื้อบาทละ 60,850
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ